เมื่อวานนี้หลังจากไลฟ์สดเสร็จเนาะ ก็มีคนให้อาจารย์ไปฟังไลฟ์สดคุณแพรรี่ ก็มีโอกาสได้ไปฟังไลฟ์สดคุณแพรรี่ ก็ดีนะคุณแพรรี่ก็ชี้โทษได้ดีมาก คืออาจารย์ เรื่องนี้อาจารย์ไม่เห็นจริงๆเรื่องคอนเทนต์ ก็เราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องสนุกเป็นเรื่องที่ทำให้คนรีแลกซ์ตลกอะไรไป แล้วก็เจตนาคือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร
ไม่มัน
คุยกับคนที่
อ่านหมดว่ามัน
เข้ามาป่วน
หาย
คือใช้ คอนเทนต์น่ะเอาคนด่าเข้ามาทำคอนเทนต์ แต่ปรากฏว่ามันเป็นโทษโดยที่อาจารย์ก็ไม่รู้ตัวว่ามันเป็นโทษ ก็ เมื่อวานก็นั่งฟังคุณแพรรี่ก็ คุณแพรรี่ก็ชี้โทษได้ดีมาก คือคนอื่นมันเข้ามามันก็บอกว่าต่างคนมันบอกว่าเข้ามาบอกอาจารย์มาเตือนอาจารย์แต่อาจารย์ไม่ฟัง มันไม่ได้เข้ามาเตือนเนี่ยประเด็น มันเข้ามาด่า มันเข้ามาค่อนแขวะอาจารย์ก็ยิ่งไม่รู้ก็มันมาด้วยอาการแบบนั้นจะไปรู้ได้ยังไงมันด่ามาก็ด่ากลับสิใช่หรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ไปอะไรแบบนั้นเราเข้าใจว่าเออแล้วมันก็ตลกดีอะไรเงี้ยเราก็พูดพูดอะไรไปตามปกติ แต่จนเมื่อวานคุณแบลลี่แกก็นั่งอย่างเมื่อวานคนที่คุยกับอาจารย์ในไลฟ์สดเมื่อวานเขาก็ดี เขาก็ชี้โทษเขาก็พูดแรกๆเขาก็จะดูโวยวายอะไรยังไง ก็ลองนั่งฟังดูสักพักหนึ่งเออพอเวลาอธิบายไปเขาก็เข้าใจ เมื่อวานว่าก็เลยลงไปก็เลยลองดูฟังคุณแบรี่พูดจนจบไปเลย ก็ฟังฟังแล้วก็ เออก็ต้องขอบคุณคุณแบรี่ที่ชี้โทษชี้ภัยแก่เราในฐานะของเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราก็ต้องไม่มีตัวตน เราก็ต้องพยายามวางแล้วก็ฟัง ฟังจากคนที่ชี้โทษตำหนิด้วยความเป็นกัลยาณมิตรก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพูดจำได้ไหมช่วงที่เป็นดราม่านี่แหละอาจารย์พูดว่ากูจะฟังเฉพาะคนที่เป็นกัลยาณมิตรกูจะฟังเฉพาะคนที่มีภูมิธรรมหรือคุณธรรมสูงกว่ามาด้วยเจตนาดี ไม่ใช่มาเตือนด้วยเจตนาชั่ว จะฟัง และนี่คือครั้งแรกที่คนมีเจตนาดีพูดกับอาจารย์ที่ผ่านมาคนมาในไลฟ์สดอาจารย์ไม่เห็นมีใครเจตนาดีสักคนในการเตือน มีแต่ค่อนแขวะมีแต่ด่าทอรังเกียจเดียดฉัน พอเวลาอาจารย์ได้ฟังคุณแบรี่พูดอาจารย์ก็ฉุกคิดขึ้นมาเลยว่าคอนเทนต์ไม่ดี คอนเทนต์ไม่เป็น ประโยชน์มันเป็นโทษมากกว่าประโยชน์ซึ่งอาจารย์มองไม่เห็นจริงๆเรื่องนี้เพราะอาจารย์ก็แค่ทำคอนเทนต์ไปตามปกติ แต่ไม่มีเจตนาประทุษร้ายใครจริงๆแล้วเรื่องการทำคอนเทนต์นับเงินอะไรเราก็ทำให้มันตลกกับพูดง่ายๆเจตนาคือตลกเลยให้คนมัน relax ในการฟังตลกแล้วก็เอาคอนเทนต์ให้มันแชร์ออกไปอะไรไป แต่ปรากฏว่า คนไปเข้าใจอีกแบบหนึ่ง เขาไม่ได้อินกับเรา เขาไม่ได้โอเคกับเราในเรื่องบริบทนี้ก็เลยบอกว่าเราเปลี่ยนไป ซึ่งอาจารย์ก็เข้าใจแล้ว ก็หลังจากนี้อาจารย์ก็จะไม่ทำคอนเทนต์ในมุมนี้อีกแล้ว ก็ยุติบทบาทในการทำคอนเทนต์ทั้งหมดที่เคยทำมาทั้งหมดในระยะเวลาหนึ่งที่ทำให้คนเห็นว่าเปลี่ยนไปแล้วก็จะสำรวมระวังมากขึ้นในการ ทำคอนเทนต์ที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับจริงๆว่าอาจารย์ขวนขวายหาเงินจริงๆ ในระยะเวลาช่วงสั้นๆเลยนะต้องใช้คำว่าสั้นมาก เพราะอาจารย์อย่างที่อาจารย์อธิบายเมื่อคืนว่าอาจารย์เร่งรีบเพราะเราจำเป็นต้องใช้บ้านเราจำเป็นต้องใช้รถเราจึงรีบเร่งขวนขวาย อย่างที่คุณแพรรี่บอกว่า อาจารย์ไปนั่งอยู่ในการไลฟ์สดขายของไม่ได้ผิด แต่บางอย่างไม่เหมาะสมกับคนที่รักษาศีลแปดซึ่งอาจารย์เข้าใจดี แต่ด้วยอาจารย์ไปนั่งอาจารย์ไม่รู้เลยว่าเขาจะขายอะไร ไม่รู้เลย อันนี้เป็นความสัตย์จริงไม่ใช่ว่าเขาเตรียมอาจารย์ล่วงหน้าเขารันคิวกันเอง เขาแค่ให้อาจารย์เข้าไปนั่งแล้วก็ช่วยขายซึ่งเขาก็จะบอกบางทุกคนจะบอกว่าก็จะเตรียมของที่เหมาะสมในการขาย ซึ่งอาจารย์ก็ไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเพราะมันเราไปนั่งอยู่ในจุดของเขาเราไม่รู้ อย่างไอ้แท็กเอาอะไรมาอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรมาก่อนไม่รู้ว่าจะขายอะไร ก็ก็ถึงเวลาหน้างานจะทำยังไง ก็ต้องว่ากันไปตามเหตุเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะใช่ป่ะ เราจะไป ขัดเขาอ่ะมันไม่ได้มันหน้ากล้องแล้วเราก็ต้องแสดงสปิริตแต่เราจะสำรวมระวังตัวเองและระมัดระวังใจตัวเองอย่างมากที่สุดแต่ในเมื่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้น เราเคยได้ยินอาจารย์ถ้าคนติดตามอาจารย์จะได้ยินอาจารย์พูดเสมอว่า อาจารย์ยังไม่รับรีวิวสินค้า อาจารย์จะยังไม่เอาใครมาขายสินค้ากับอาจารย์ทั้งๆที่มาติดต่อรออยู่เนี่ยเป็นยี่สิบเจ้าแล้ว รอเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ยอยากจะเข้ามาไลฟ์สดกับอาจารย์ แต่อาจารย์บอกชะลอก่อนชะลอก่อนอาจารย์ขอดูก่อน เราไปเจนนี่มาแล้ว เราไปแท็กพลันยูมาแล้ว
ขอโทษนะคะ
เราไปคุณกันจอมพลังมาแล้ว เราเริ่มเห็นโทษ ถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไปเราก็เริ่มเห็นว่าไม่ work แล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ยังไม่รับสักที จะได้หลายคนว่าเอออาจารย์จะได้ไม่เหนื่อย และอาจารย์เห็นแล้วว่ามันเป็นโทษเป็นภัย ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็คงไม่ได้รับก็จะขายเฉพาะของตัวเองอย่างเดียวพอแล้ว เพราะว่าเห็นแล้วว่าเป็นโทษเป็นภัยจริงๆก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นโทษเป็นภัยจริงๆก็ต้องก็ต้องวาง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของ ไอยาสีฟันทิสมา ที่คุณแพรรี่พูดถึง ก็ไอ้บอกไอ้ฝนนั่นแหละก็พูดตรงๆได้ไม่เป็นไรเพราะอาจารย์ก็สนิทกับมันอยู่ คือเราไม่มีการเตรียมกันมาก่อน ไอ้ฝนมันเป็นคนธรรมดา มันไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรจริงจัง มันก็แค่ เป็นคนคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์อะ ไปตามกระแสมันสนุกแบบเนี้ยมันเล่นแบบนี้กับทุกคนใจมันไม่ได้คิดอะไรมันเคารพอาจารย์หลังไมค์มันก็เคารพอาจารย์ แต่ประเด็นคือในขณะที่เขาไลฟ์สดเขาก็เล่นให้คนมันติดตามให้คนมันดู แต่คนดูก็รู้สึกอึดอัดบางคนบางคนก็ตลกโปกฮาบางคน ทีนี้เราจะให้ทุกคนเข้าใจมันก็ยากแต่อย่างที่คุณแพรรี่พูดว่าบางอย่างบางทีให้เขามานั่ง เกี้ยวพาราสี กับคนรักษาศีลมันก็ไม่เหมาะแต่อาจารย์ไม่รู้จริงๆว่ามันจะพูดแบบนั้น ก็มาไลฟ์สดมันเข้าไลฟ์สดแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเล่นแบบนี้
ใช่
เวลามันเข้ามาใกล้อาจารย์ก็ขยับขยับเก้าอี้ออก
ก็ดึงเก้าอี้ค่ะ
แล้วเราอาจารย์ก็พยายามด่าแต่เราด่าแบบตลกอะไรเงี้ยแต่
ใช่ เก้าอี้
คือด้วยสปิริตเขาเนาะเขาต้องทำงานสปิริตเราเราก็ต้องทำงานมันเข้ากล้องแล้วก็ต้องตามนั้นนั่นคือเหตุผลว่าหลังจากนั้นฝนติดต่อมาขอให้อาจารย์มาอาจารย์ก็ไม่ให้มันมา ก็พยายามเงียบๆปัดๆไปบ้างอะไรบ้างให้มันรู้เองแต่ด้วยความที่เขาเป็นนักธุรกิจเนาะเขาก็พยายามจะติดต่อหาคนดังคนอะไรเพื่อที่เขาจะได้มาขายของซึ่งมันเป็นบทบาทหน้าที่ของเขาในทางโลกในทางของการหาเงิน เราก็เลยมองว่าเป็นโทษเป็นภัยเราก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นคนต้อง ยุติแต่อาจารย์รู้แล้วว่ามันเป็นโทษอาจารย์เลยไม่ไลฟ์สดกับเขาอีก ก็พยายามระวังแต่ว่าอาจารย์ก็บอกฝนไปว่าถ้าจะเชิญอาจารย์ไปไปได้แต่อาจารย์ขอเป็นไปบรรยายที่บริษัทเราไปได้ แต่อย่าให้ถึงอาจารย์ไปนั่งไลฟ์สดขายของกับเรามันน่าจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ก็มีการพูดแล้วหลายอย่างอาจารย์เห็นโทษ
เดินเข้าด้านหน้าก็ได้
ในเรื่องคอนเทนต์เนี่ยอาจารย์เห็นโทษ
เดินเข้าไป
เห็นโทษแล้วก็สำรวมระวังเมื่อวานก็ได้มีการ
เดิน
ขอโทษขอโพยกัน
เข้าไปได้เลย
ในกลางไลฟ์สดไปแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็ อาจารย์ก็มาอธิบายให้พวกเราฟัง อีกครั้งหนึ่ง
ข้างใน
แล้วก็ไปตามเหตุตามปัจจัยหลังจากนี้อาจารย์ก็จะปรับปรุงตัวเองมากขึ้นในการทำคอนเทนต์ ก็จะสำรวมระวังให้มากขึ้น จะทำตัวเองให้อยู่ในบริบทที่เหมาะสมมากขึ้น แล้วหลังจากนี้ก็ ดีนะอาจารย์มองว่ามันเหมือนเป็นจังหวะบีบ มีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง ล่าสุดที่อาจารย์ไปกราบหลวงพ่อคันหา ที่วัดป่าทรัพย์ทวีก่อนหน้าที่จะไปท้องสนามหลวงนะ อาจารย์ได้มีโอกาสคุยกับหลวงพ่อคันหาส่วนตัว ท่านพูดกับอาจารย์คำหนึ่งว่าตอนเนี้ย มันเริ่มอยู่ตัวแล้ว ท่านก็พูดกับอาจารย์ แล้วก็บอกว่าเอ่อให้ ช่วงเนี้ยให้พยายามปรับ ปรับตัวเองให้กลับเข้าสู่โหมดของภาวะปกติ คือปกติเวลาอาจารย์สอนอาจารย์จะ ไอ้กระแสคอนเทนต์เราอะเนาะด่าอะไรบ้างอะไรบ้างท่านก็บอกว่าให้เริ่มปรับเข้าสู่ภาวะปกติอาจารย์ก็ฟังท่านแล้วล่ะแล้วบอกว่าเริ่มกลับมาพูดจาแบบปกติได้แล้ว เออให้พยายามเบาลงในเรื่องนี้
มันจะมี
ช้าหน่อยไม่เป็นไรแต่มันจะดีกว่า
วางตรงนั้น ตรงจากหนู
ท่านก็พูดไม่งั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันจะเป็นโทษเป็นภัย
ตรงนี้วางได้ไหมคะ
อาจารย์ก็ฟังท่านมาแล้วก็รับท่านมา ก็เป็นโทษเป็นภัยจริงๆหลังจากที่ครูบาอาจารย์พูดก็หลังจากนี้ก็จะระมัดระวังมากขึ้น ระมัดระวังมากขึ้น
เดี๋ยวขอ
แล้วก็อาจารย์เห็นแล้วว่าเราก็จะเห็นว่าสองสามวันวันนี้ก็สองวันวันนี้ตั้งแต่วันที่มีเรื่องมีประเด็นอาจารย์ก็จะเบาลงแล้วก็เริ่มมีการให้คนขึ้นใหม่กลับมาสนทนาธรรมเหมือนเดิม ก็เริ่มเพราะว่าด้วยกิจการงานอาจารย์มันเริ่มเบาลงด้วย
ไลฟ์สดเลย
แล้วเงินอาจารย์ก็ไม่จำเป็นต้องหาเยอะเหมือนเดิมแล้วด้วย เรื่องที่ทางที่ดินที่จะทำโรงงานอะไรก็ยุบไปหมดแล้ว ยุบไปก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนหน้าที่จะมีเรื่องนี้เพราะอาจารย์ดูแล้วว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อย
จะได้ว่าง
จะมันเขาเรียกว่าอาจารย์จะแบกหนักเกินไป ก็เลยยุติทุกอย่างแล้วก็อยู่ตามอัตภาพ
จะได้ไม่ต้องไป
อาจารย์ก็จะกลับไปสอนธรรมะ ขายของตามปกติตามอัตภาพของตัวเองเหมือนเดิมแล้วก็รักษาอัตภาพของการสอนธรรมะไปตามเหตุตามปัจจัยเหมือนเดิม การที่อาจารย์ทำ ไม่ใช่เพื่อให้คนกลับมายินดีรักใคร่หรือติดตาม ใครจะเลิกติดตามอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้ติดอะไรไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้เครียดแค้นอะไร ไม่ได้รู้สึกว่าทำไมหรือทำไมจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อาจารย์ก็อยู่ของอาจารย์ตามปกติ อาจารย์เตรียมการทุกอย่างไว้อย่างที่บอกอาจารย์เตรียมจะปิด รถ
ไม่ไม่ให้ว่าง
งวดนี้จริงๆจริงๆจะปิดเลยแต่มันปิดไม่ได้เพราะว่ามันยังทำทะเบียนอะไรออกจากไฟแนนซ์ไม่จบ คือมันปิดไม่มีชาวบ้านเขาปิดกันอะไรอย่างเงี้ยคือทำเรื่องกู้ไว้อย่างเงี้ย ปีหนึ่งแต่ปรากฏจะปิดตั้งแต่ยังไม่จ่ายงวดแรกอย่างเงี้ยเขาก็เลยว่าจ่ายไว้ก่อนได้แต่มันยังทำเรื่องเอาออกไม่ได้ก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็รองวดแรกแล้วปิดจบแล้วก็โอนเลย ซึ่งตอนนี้ก็รออีกประมาณสามสิบวัน รอทะบงทะเบียนป้ายขาว ซึ่งซึ่งป้ายขาวอาจารย์ยังไม่ได้นะ ป้ายขาวยังไม่ได้ ไมโปร ทานมีอยู่ ไมโปรอยู่ตรงนี้ ลำโพง
สงสัยแบตหมดข้างล่างเดี๋ยวไปชาร์จก่อน
ต้องเสียบต้องต้องพูดไปชาร์จไป ฮัลโหล ฮัลโหลเออ อันนี้ชัดกว่าไหม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็เลย ไม่อยากสร้างเหตุของการเป็นหนี้ อาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าอาจารย์ไม่อยากสร้างเหตุของการเป็นหนี้ ก็เลยพยายามจะยุติการเป็นหนี้ เพื่อเราไม่ให้เป็นไม่ให้เป็นทุกข์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันหนึ่งข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะยังขายของได้เหมือนเดิมไหมเพราะอาจารย์วางอนิจจังตลอดเวลามันไม่เที่ยง มันมีความแปรปรวนตลอดเวลาในโลกของโซเชียล คนจะเลิกติดตามเราเมื่อไหร่ก็ได้ คนจะยุติในการสนับสนุนเราเมื่อไหร่ก็ได้คนจะเลิกซื้อน้ำพริกเราตอนไหนก็ได้ อาจารย์มองเห็นความเสื่อมแบบนี้ตลอดเวลา ซึ่งอาจารย์ก็เห็นโทษ แล้วการกระทำนี้เป็นการกระทำเพื่อตัวอาจารย์เอง ไม่ใช่กระทำเพื่อให้คนกลับมาติดตาม อาจารย์ไม่เคยได้อยากได้คนติดตามเยอะแยะมากมายอาจารย์ไม่เคยมีความคิดที่จะให้คนมาลุมมาลุมมาตุ้มอาจารย์แค่ต้องการสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสังคมให้คนเนี่ยตื่นรู้และเข้าใจตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เพื่อให้คนได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าจะ ไม่มีเงิน ก็ต้องไม่มีเงินแบบมีความสุข ถ้าจะเป็นหนี้ก็ต้องเป็นหนี้แบบมีความสุข ถ้าจะล่มจมล้มเหลวก็ต้องล่มจมล้มเหลวแบบใจไม่มีความทุกข์ จะป่วยไข้ ลำบากเข็ญใจแค่ไหนก็ตามก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่า ยอมรับตามความเป็นจริง ทีนี้ถ้าเราสามารถยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงได้ มันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามีความสุขได้ในปัจจุบันอาจารย์แค่ต้องสอนต้องการสอนให้ทุกคนมีความสุขในปัจจุบันขณะ แค่นั้นเองเพราะนั้นขอให้ว่าเราเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วการกระทำทุกอย่างที่อาจารย์ทำอาจารย์ยืนตามธรรม แต่ด้วยบางอย่าง เอ่อคอนเทนต์มันเกินเกินเบอร์เกินเลยไป แต่ก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยแล้วก็จะสำรวมระวังให้มากขึ้นก็ขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ระหว่างนี้อาจารย์ก็จะไม่หยุดในการสอนธรรมะก็ยังคงจะสอนธรรมะ แล้วก็สไตล์ของตัวเองก็ยังจะเป็นสไตล์ของตัวเองเหมือนเดิม แต่ก็จะไม่ไปทำคอนเทนต์ในลักษณะ เออโชว์อวดหรือก็จะละวางกับคนที่เข้ามาปั่นอะไรมากขึ้นเพราะเรารู้แล้วว่าคอนเทนต์นี้ไม่น่าฟังเราก็จะพยายามไม่เอาประเด็นของกลุ่มคนเหล่านี้มาเป็นประเด็นเพื่อสร้างคอนเทนต์ก็จะรู้แล้วว่าโอเคมันไม่ work มันไม่ได้ประโยชน์มันเป็นโทษก็จะพยายามระมัดระวังแล้วก็ปรับปรุงตัวนี้ให้มากขึ้นแล้วก็จะสร้างประโยชน์กับหมู่คณะ ในกลุ่มคนตื่นธรรมของพวกเรามากขึ้นให้เป็นประโยชน์ให้มากขึ้น เนาะก็อาจารย์ก็จะยังคงทำต่อไปนะแต่ก็ทำตามอัตภาพคงไม่ได้ทำอะไร เอ่อใหญ่โตเหมือนเดิมแล้วที่ที่วางไว้อะไรไว้ที่จะทำอะไรต่อจากนี้ก็คงต้องบางอย่างก็อาจจะต้องพักไปบ้างก็คงว่ากันไปตามเหตุเพราะว่าที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกเหนื่อยมาก เหนื่อยกับการหาเงินที่จะต้องมาทำอะไรนู่นนี่นั่นเพื่อประโยชน์ของคนหมู่มากอะไรก็ตามก็หลังจากนี้ก็ตามอัตภาพดีกว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเลี้ยงอะไรได้ก็เลี้ยงเลี้ยงไม่ได้ก็ห่อข้าวมากินกันเอง นะมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปนะแล้วก็จัดงงจัดงานอะไรก็คงไม่ไปขวนขวายจัดงานอะไรแล้วเพราะว่าการจัดงานใหญ่ใช้เงินเยอะ พอใช้เงินเยอะก็ต้องหาเงินเยอะ อย่างงานสวดมนต์ข้ามปีอย่างเงี้ย จัดครั้งหนึ่งคนมาเป็นพันคนอย่างเงี้ย มันใช้เงินเยอะนะข้าวน้ำอะไรต่างๆนานามันหมดเป็นหลายแสนนะ มันไม่ได้หมดแค่แสนเดียวนะมันหมดสองแสนสามแสน ก็เลยมองว่าไม่จัดดีกว่าเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะมัน มันมันมันลำบากลำบนไม่งั้นสุดท้ายแล้ว อาจารย์ก็ต้องวิ่งหาเงินอยู่ดี ก็เลยมองว่าเอาพอประมาณดีกว่า ปีใหม่อย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้สวดมนต์ข้ามปีก็ภาวนาอยู่บ้าน หรือ ไม่แน่อาจารย์อาจจะจัดเล็กๆที่บ้านก็ได้ จัดที่เนี้ยเรามีที่ของเราเล็กๆก็เอาแค่เนี้ย มันจะล้นก็ช่างมันปล่อยมันล้นไปก็กลางคืนเนาะไม่เป็นไรหรอกทากยสิบห้าเนาะ เดี๋ยว ยืมพัดลมเป่าเนี่ยสวดมนต์ในบ้านเนี่ยเดี๋ยวขอความ ขอปีใหม่มันได้อยู่แล้ว ไม่ได้เป็นไรเราก็ไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวตั้งเครื่องเสียงตั้งอะไรแล้วกลางคืนบรรยากาศดี เนี่ยต้นไม้ปลูกแล้ว เดือนหนึ่งพอดีทันอยู่มั้ง ไม่แน่เดี๋ยวอาจารย์อาจจะนั่งอยู่บนบ้านน็อกดาวน์ก็ได้เป็นเวที และทุกคนก็นั่งอยู่ในสวนนั่นแหละ เปิดนั่งกัน แล้วก็ บางคนก็นั่งล้อมนั่งอะไรไปพื้นที่ข้างล่างมันกว้างไง ปูเสื่อเอาบรรยากาศกลางคืนเอาไฟสปอตไลท์ฉายเอาเล็กๆของเราแค่ที่เนี้ยไม่ต้องเอาอะไรเยอะ พอพอประมาณละ เพราะว่าที่ผ่านมา อาจารย์ก็ลืมไปนิดหนึ่งลืมตัวไปนิดหนึ่งว่า เรามองเห็นแต่ประโยชน์ตรงหน้า อย่างเดียวพุ่งไปว่าต้องให้คนเกิดประโยชน์เยอะๆต้องทำได้ใหญ่ๆเพื่อที่จะได้รองรับคนเยอะๆจะได้มีคนมาฟังแล้วจะได้เกิดประโยชน์มากที่สุดเราคิดแต่ตรงนั้นก็เลยรีบเร่งในการหาเงินเพราะเราไม่อยากรับเงินบริจาคเราไม่อยากให้ใครเสียเงินเราไม่อยากให้ใครต้องมาจ่ายเงินจ่ายทองไปฟังธรรมอยากให้คนฟังฟรีอยากให้คนมาเจริญกุศลโดยที่จะไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องกิจการเงินการทองไม่ต้องไปกังวลกับอะไร เราก็เลยมัวแต่ไปขวนขวายอ่าถ้างั้นเดี๋ยวกูแบกเองด้วยการมาหาเงินหาทองแบกไว้จะได้เอาเงินมาใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นทีนี้มันกลายเป็นมันไม่เป็นประโยชน์ละสิมันเป็นโทษ ก็เลยมองว่าถ้าเป็นโทษแบบนี้เราก็ต้องหยุดเห็นโทษแบบนี้ก็ต้องหยุดก็ต้องวางก็ต้องสร้างเหตุไปตามเหตุ ทีนี้ ถ้าวันหนึ่งได้รายได้น้อยลง พนักงานในบริษัทก็ ต้องทำใจนะ ก็อาจจะต้องมีการปลดระวางกันออกไปบ้างคงมายืนอยู่กันทุกคนคง ไม่ได้ต่อไปเพราะรายได้ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะการแบ่งปันการช่วยเหลืออะไรก็ต้องลดลงไปทั้งหมดเพราะอาจารย์คงไม่ได้หาเงินได้เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วก็คงจะขายของแค่ตามอัตภาพก็อาจจะขายของแค่ในเวลากลางคืนแล้วก็ได้แค่ไหนก็คงเอาแค่นั้นก็คงจะไม่ต้องแบบทุกวันต้องได้เป้าเท่านี้เท่านี้ไม่เหนื่อยยากลำบากเกินไปก็จบเวลาก็คือลงอยู่ตามมีตามกินตามอัตภาพเท่าที่มีได้พนักงานก็คงไม่จำเป็นต้องมีเยอะขนาดนั้นแล้วทุกอย่างก็คงกลับไปจุดเดิมก็ปล่อยไปตามเหตุ แต่ว่าก็เท่าที่เราทำได้ อย่างนี้น่าจะเหมาะแล้วเราก็เริ่มทำบ้านทำอะไรเริ่มทำอะไรทุกอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทางก็ทำอยู่ในที่เล็กๆไม่ต้องไปขวนขวายใหญ่โต